คมๆเลย นี่นะฮะเกี่ยวหญ้าได้นะครับผม เห็นไหมครับ ง่ายๆนะครับผม นี่นะครับผม คือคมมากมาดูใกล้ๆเลยครับผม นี่นะฮะ เห็นไหมครับ นี่ ตัดได้แบบนี้เลยนะครับ หรือเราจะถางหญ้าก็ได้นะครับผมแป๊บเดียวนะครับผม นี่ถางหญ้ารอบต้นไม้แบบนี้นะครับผม กิ่งไม้ขนาดเล็กนะครับ เท่านี้ นะฮะใครที่หญ้ารกนะครับ นี่สามารถถางหญ้าได้เลย ตัดกิ่งแต่งกิ่งไม้นะครับ ผมขนาดเล็ก นะฮะนี่ดูครับ คมๆแบบนี้นะครับ ผมกิ่งขนาดนี้ตัดสบายเลย นะฮะดูครับ คมไม่มีบินนะครับ โอเค ถือว่าทีเดียวนะครับ ผมกิ่งใหญ่ๆขนาดนี้นะฮะ สามารถตัดได้นะครับผม นี่ เห็นไหมครับ สามารถตัดได้นะครับผม กิ่งกระถินนะครับใหญ่ๆขนาดนี้ว่าจะเอาอยู่ไหมนะครับผมดูครับ ทีเดียวนะครับผมใบมีดก็ยังเหมือนเดิมใบมีดคมมากนะครับผม กิ่งปาล์มถือว่าตัดได้สบายเลยเห็นไหมครับ นี่นะครับผมนี่ดูครับ ทีเดียวนะครับผมหากลูกค้าท่านใดที่กำลังสนใจอยู่นะครับผมตอนนี้โปรโมชั่นลดราคานะครับจาก390 บาทเหลือเพียง290 บาทนะครับผม ใครสนใจทักสนใจใต้คลิปได้เลยนะครับผมวันนี้ผมก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ